ดูดูบอลเดียวเดียวนี่
โอ้ไส้เดือน <laughs> ดินดีนะนี่แม่ไส้เดือนเต็มเลยเนาะ
เอาใส่
แม่ขุด
ไส้เดือนมันเอาชีวมาใส่มันเป็นไส้เดือน แม่ไม่ได้ใส่ยาหรอก
เออแม่ไม่ได้ใช้สารเคมี
มีแต่ไส้เดือน
เออก็เลยมีไส้เดือน
มีเยอะเลย
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมา เตรียมแปลงปลูกผักสลัดกันนะคะ
ไส้เดือน
อย่าไปทำมัน แม่กำลังสับดินสำหรับปลูก
ปลูกอีกฝั่ง รับไว้
คอส ปลูกสลัดนะคะ สับดินตากดินไว้ แม่ก็จะสับดินให้ละเอียดนะคะแล้วก็ตากดินเอาไว้ ผสมกับขี้วัวนะคะประมาณสิบวัน หลังจากที่หมักดินไว้แล้วประมาณสิบวันนะคะแม่ก็จะมาตีดินพรวนดินให้มัน มันละเอียดนะคะแล้วก็จะใส่เป็น ปุ๋ยขี้วัวที่มองเห็นเนี่ยนะคะเป็นเป็นปุ๋ยขี้วัวที่หมักเอาไว้แล้วนะได้ที่แล้วอะค่ะไม่มีความร้อนแล้วแล้วก็จะโรยปูนขาวเม็ดลงไปด้วยนะคะ เนี่ยที่แปลงหนึ่งเนี่ยแม่แม่ทำเสร็จแล้วเนาะ หลังจากที่สับดินเรียบร้อยแม่ก็จะโรยปุ๋ยขี้วัวหมักลงไปแบบนี้เลยค่ะ เป็นปุ๋ยขี้วัวที่หมักได้ที่แล้วนะคะไม่มีความร้อนแล้ว ก็โรยไว้ด้านบนเลย เตรียมแปลง ใส่ปุ๋ยคอกเป็นปุ๋ยขี้วัวนะคะ แล้วก็โรยปูนขาวป้องกันเชื้อรา รดน้ำให้ชุ่ม แล้วถึงจะเอาต้นกล้าลงไปปลูกนะคะ ก็เดี๋ยวรอแม่เตรียมแปลงเสร็จ เดี๋ยวจะพาไปดูตอนที่แม่ปลูกอีกทีหนึ่ง ไปดูแม่ปลูกผักสลัดกันนะคะ แม่ปลูกแบบ ใช้มือเลย แม่ปลูกแบบไม่ต้องคุมฟางใช่ไหม
ใช่
อืม
ใส่ฝุ่นหนาๆไม่ต้องใส่ฟางหรอก
ฝุ่นหนาๆก็ได้แล้วเนาะ
เป็นดินรวนดี ปลูกไม่ยากดอก เอามือเกาเกาเบาลงนี่
อืม
แล้วก็เอานี่ใส่ลงมานี่
อ
แค่นี้ทำแบบนี้แค่นี้
ื ม
กระเซ็ตแค่นี้
ใช้มือเลยง่ายๆเลยเนาะ
ระยะมันห่างขนาดนี้ขนาด
อืม ไม่ต้องวัด
ไม่ต้องวัดประมาณ
กะกะเอาเลย ประมาณนี้
มันเนี่ย
ห่างกันประมาณฟุตหนึ่ง
มันยังไม่หนาวถ้าหนาวค่อยขยะออกอีก
ลึก ห่างกันคืบคืบใหญ่ๆอะเนาะ ประมาณนั้น
ปลูกไม่ยากหรอก
เออปลูกไม่ยาก
เอามือล้วงลงไปลึกๆโกยเบาลงลึกๆก็เอาอันนี้ลงไปเลยเนี่ย
ต้นพันธุ์
ต้นพันธุ์ก็ดึงออกจากถาดนี่ ดึงออกจากถาดมันจะมี ติดอยู่
<laughs> มีรากอยู่
มีรากกอดกอดดินดีขึ้น ตอนนี้ลงไป ปลูกไม่ยากก็ทำร่มให้นี่ลูกทำร่มให้
ปลูกไม่ยากเนาะ แม่ใช้เป็น ผ้าสแลนนะคะ นี่ ในการ
ทำร่ม
บังแดดให้เขาในช่วงที่แดดแรงๆใช่ไหมแม่
เออใช่ ช่วงเช้ากันมันถูกแดดอ่อนๆก่อน
ช่วงเช้าช่วงเย็นช่วงกลางคืนก็ไม่ต้องทำร่มนะคะ ทำร่ม
กลางคืนก็เปิดผ้าให้มันได้น้ำค้าง
อ่า นี่รดน้ำก่อนปลูก ปลูกเสร็จก็รดน้ำอีกไหมแม่
ปลูกเสร็จก็รดน้ำอีก
อืม
รดเช้าค่ำกลางวันสามเวลา
อ๋อ รดสามเวลาเลยนะคะ ผักสลัดต้องรดน้ำสามเวลา เช้ากลางวันเย็น
ปลูกไม่ยากดอกทำลมให้รดน้ำดีๆลองลองปลูกเมเมเม กินไม่ใส่ปุ๋ยรอบนี่กินใส่แต่ฝุ่นขี้วัว
อืม
คอยดูจี จีงามไหมจีกรอบดีไหมรสชาติจีดีไหม
<laughs>
เออคอยดูอีกอีกยี่สิบกว่าวันก็รู้แหละ
อืม
ที่ไม่ใส่ปุ๋ยรอบนี่ลองดู
อืม ปลูกไม่ยากเนาะแม่เนาะ
ไม่ยากหรอก โกยปลูกโกยปลูกเทฝุ่นหลาดหลาดเลยหลาดหนาหนาเลย
อืม
คิดว่า
ใช้ฝุ่นขี้วัวเยอะๆ มีคอสใช่ไหมแม่
คอสคอสที่ปลู่กไหน
ฟินเล มีคอส มีฟินเล่นะคะ แล้วก็ เรดโอ๊ก วันนี้มีสามสายพันธุ์ที่แม่เตรียมปลูก ที่ที่กำลังปลูกกันนะคะ สายพันธุ์ไหนอร่อยสุดแม่
เนี่ยแต่ชอบ
<laughs> แล้วแต่ชอบ แล้วแม่ชอบพันธุ์อะไรล่ะ
แม่ชอบเลดเนี่ย
อ๋อ ชอบเรด
ชอบเหมือนกันแหละไป นี่กรอบดีนี่อะไร
อันนี้ฟินเล่
ฟิลเล่นี่ก็กรอบดีนะ
อืม
กินกับลาบอร่อยมากเลยฟิลเล่นี่
กรอบมาก
ลาบหมูอร่อยมากเลย
มันเป็นผักสลัดเนาะ มันกรอบ
มันกรอบมาก
มันจะฉ่ำน้ำใช่ไหมแม่
ใช่ ต้องให้น้ำมากๆ
เนาะมันจะฉ่ำน้ำกรอบๆฟินเล่นี่คือมันจะมีใบหนามๆแบบนี้นะคะ เป็นใบหยิกๆหนามๆแบบเนี้ย ส่วนใหญ่เขาก็จะกินกับน้ำสลัด เพราะว่าไอ้หนามๆตรงใบเขาเนี่ยค่ะ มันจะเกาะเกาะน้ำสลัดได้ดี แต่แม่ก็ไม่ได้ไม่ได้กินกับสลัดหรอกเนาะส่วนใหญ่แม่จะกินกับน้ำพริกหมู
พริกหมูพริกปลากระป๋อง
น้ำพริก ปลากระป๋อง ใช่ไหมแม่ น้ำพริกปลากระป๋องอร่อยใช่ไหม
ใช่ ใช่มันเข้ากัน
ผัดน้ำพริกปลากระป๋องนะคะกินกับสลัด
เราก็ทำง่ายๆนะทำง่ายๆทำไม่ยาก
อืม
มันกี่ชอบชอบพริกพัดน่ะ
กินง่ายๆ กินกับผักสดเนาะ กินแบบสดสลัด ไปดูแม่ปลูกใกล้ๆไปดูใกล้ๆเลยโอ้ยปลูกแป๊บเดียวได้ตั้งเยอะแล้วค่ะ นี่ค่ะ
ปลูกไม่ยากดอก
นี่ปลูกแป๊บเดียว นี่แป๊บเดียว
ถ้าไม่กินเองจะได้ปลอดสาร
อ่า
จะได้ปลอดสารจะได้ไม่มีมะเร็งเราไม่ต้องไปซื้อใครเราไว้ใจตัวเจ้าของแล้ว
อืม
อืม
แม่บอกปลูกเองนะคะ
ไว้ใจตัวเจ้าของแม่นี่แข็งแรงปลูกแล้วแข็งแรงกินแล้วแข็งแรง
ปลูกเองไม่ใช้สารเคมี ปลอดภัย แข็งแรงด้วยเนาะแม่เนาะ
ใช่แม่กลัวมะเร็งแม่ก็เลยไม่อยากซื้อ
อืม ปลูกกินเอง นู่นไม่ได้กินอย่างเดียวได้นี่ ได้ขายด้วยนะนี่ มันเยอะอยู่
ขายด้วย
ขายด้วย
ขายก็ไม่แพงตัวละสิบบาท
ขายต้นละสิบบาท <laughs> แบ่งปันกันกินนะคะ
ตัวละสิบบาทต้นใหญ่เร็ว
อืม ต้นหนึ่งสิบบาท
มันใหญ่เร็วนะ
ก็ปลูกลงดินไปประมาณกี่วันนะแม่บอก
ยี่สิบห้าถึงสามสิบวันอ่ะ
อืม ประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบวัน
อืมนานกว่านั้นเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยกำลังอร่อยเต็มที่กรอบมากเลยไม่ขมด้วย
ไม่ขมด้วย แม่ให้น้ำเยอะเนาะ
ให้สามเวลาเลย
ให้น้ำสามเวลาเช้ากลางวันเย็น ผักแม่ก็จะมีรสชาติหวานกรอบกรอบมากนะคะ
กรอบมาก
ไม่มีรสขมเลย
ฟันไม่ค่อยดีก็กินได้เด้อ <laughs> คนมีอายุแล้วฟันไม่ค่อยดีก็กินได้
<laughs> อืม
เห็นเห็น
มัน เอาไปฝากยายใช่ไหม
อ่าเห็นนายกนายกอบตเขาบอกว่าโอ้อร่อยกรอบมากรสชาติดีด้วยเขาบอก
อ๋อแม่เอาไปขายที่อบตด้วย
อ่า เขาเขาชมเลยนะเขาบอกว่าเอามาอีกเขาว่าอย่างไง
<laughs>
เขาบอกว่าเอามาอีกว่ะกรอบมากอร่อยมากเลยเยี่ยมเลยรสชาติว่ะ
อืม ได้กินด้วยได้ขายด้วยรสชาติดีด้วยเนาะ
อืม ก็ไปดูงานมาจากวังน้ำเขียวก็ไปกินมาก็อร่อยมากเลย ก็เลยโอ้ยอยากลองทำบ้าง
อืม
อยากลองทำบ้างก็เลยลองเออได้ได้ผลเนี่ย
อืมเห็นเขาปลูกนี่ก็เลยเอามาลอง
เขามาให้กินเลยแล้ว
อืมเขาให้ชิมด้วย
เขาเขาเขา สั่งอาหารมาเขาจะมีน้ำพริกผัดแล้วก็จะมีผักนี่ตอนแรกไม่กินดอกเออไม่ชอบกินผักพอดี ก็เลยไม่กินบัดจนที่กินตั้งเวลาหลังมาเอาลองกินดูโอ้ยเขากินจนที่หมดเลยลองไปกินดูอร่อย
<laughs>
<laughs> อร่อยใหญ่เลยติดใจเลย
อืม
มาเดินหาในตลาด บ้านเรามันก็ไม่ค่อยมีเนาะนานๆที่เห็นอะไรที่ได้
เอ อ มันแถวบ้านเรามันไม่ค่อยมีให้
มันไม่ค่อยมี
ให้กินเนาะ เออ แม่ก็เลยปลูกเองเลยทีนี้
โอ้ปลูกเองเลยว่ะ
<laughs> ปลูกเองซะเลย
ปลูกเองซะเลยเลยลองลองดูก็เลยได้ผลนี่เนี่ย
อืม
ขายไปรอบนึงแล้วนะนี่กินหมดขายด้วยไปรอบนึงนี่รอบที่สองนี่ รอบที่สอง
อืม โอ้เก่งนะนี่ปลูกเอง
ก็เลย คิดว่านาที่ทำไปตลอดเลย
ปลูกไว้กินเนาะกินอร่อยก็ พอใจแล้วเนาะ ได้กินได้ขายนิดหน่อยก็เอาเนาะ
ใครฉากมาอยากแวะมาแวะมาชมมานี่ก็แวะมาได้เลยเด้อมีตลอด
อืม
มีตลอด
ค่ะก็ใครผ่านมาแถวนี้นะคะ แวะมาอุดหนุนแม่ได้เลยหรือว่าจะมาศึกษาจากแม่ก็ได้นะคะ
อ่าแม่แม่ทำตลอด
แม่ไม่ห่วงวิธีปลูกใช่ไหม
ไม่ห่วง
มาศึกษาจากแม่ได้เลยนะคะมาถามได้นี่
แม่ก็เริ่มเริ่มเหมือนกันมาหัดแต่กันนั่นแหละ
มาหัดทำด้วยกันแม่บอก
กินอร่อยกินแล้วปลอดภัยไม่มีมะเร็ง แม่กลัวมะเร็งแม่ก็ไม่อยากซื้อเขาดอก แม่จะปลูกกินเอง ปุ๋ยคอกของเราก็มีเราก็ใส่หนาๆเลย ใส่หนาๆมันงามรสชาติมันอร่อยด้วย
อืม อืม
ทั้งขี้หมูขี้วัวปนกันนั่นแหละนี่มักเอาไว้
รสชาติอร่อย เนาะส่วนใหญ่จะเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเนี่ยแหละ
อืม
ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก
ก็บางน้ำเขียวก็บอกว่าใส่ปุ๋ยมักรสชาติมันดี
อ่า
อบตก็พาไปดูงานกันเลย ก็เลยลองหมูเลยอร่อยจริงๆนั่นแหละ
อร่อยติดใจเลยต้องมาปลูกเองเลย
อร่อย กรอบอร่อยมาก
ซื้อเขามันก็แพงนะเนี่ยโลนึงเท่าไหร่นะร้อยกว่าบาทนะเนี่ยแม่
เออร้อยกว่าบาทเขาขายขีดละสิบหกบาท
อืม
ก็ไปซื้อเขาแหละ ซื้อมากินแล้วโอ้มันก็ไม่มันก็กินหมดเป็นกอสองกอก็ยังแต่ไม่อิ่มกันเลยโอ้ยไม่ไหวเราต้องปลูกเอง
<laughs> เลยต้องปลูกเลย
ต้องปลูกเลย อายุมากแล้วก็มีความสุขด้านจิตใจน่ะ พอมาปลูกมาอะไรเห็นมันงามมันอะไรอย่างงี้ มันเพลิดเพลินมันไม่เครียดไม่ต้องอะไรเลย
เนาะ
มีความสุข
สุขภาพดีด้วยมีความสุขด้วย
อ่า มีความสุข อยู่เฉยๆไม่ไม่ได้ดอกมันเครียด อายุหลายแล้วก็อยากทำนี่นั่นได้เหมือนตอนเองยัง ยังหนุ่มน้อยอยู่เนาะพออยู่มากแล้วพอมาทำได้อย่างนี้โอ้ดีใจ
อืม
อืมดีใจ
ดีใจภูมิใจ
เช้าอยากลุกแต่มาทำ อืมทำไป เพลินไม่ร้อนนะเดี๋ยวก็มุ่งแล้วนี่ เดี๋ยวก็มุ่งพาเดี๋ยว
ไปดู ไปดูแม่ปลูก โอ้ สองฝั่งเลย สองถาด
ไม่ได้ฉีดยาเลยไม่ต้องฉีดเลยยานี่เพราะว่าตระกูลของสลัดนี่แมงไม่กินเลยแมลงอะไรก็ไม่กินเลย
วันนี้
ใครๆก็รู้แหละพวกปลูกผัก แมลงไม่กินแต่ว่าจีละใส่ปุ๋ยนี่แหละว่าจีละใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นหนาๆถ้าละใส่ปุ๋ยได้มีแต่ขี้วัวมักนี่ จีดีสุดเลย คิดว่านะ
อ่า อืม
ดีสุดเลยสำหรับบริโภคลงไปกินลงไปแล้วไม่มี ไม่มีสารอะไรเนี่ย
<laughs> ดีแล้ว
ร่างกายเองก็แข็งแรง
เนาะ ดีแล้ว แต่ยาฆ่าแมลงนี่แม่ไม่ได้ใช้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
ไม่ได้ใช่เลยไส้เดือนเต็มเลยนี่
<laughs>
พอแต่คุดปืนหนานนี่ไส้เดือนเต็มไป
อืม มีมีไส้เดือนช่วยพรวนดินให้อยู่แล้วนะคะ
อืม
ไม่ได้เอามาปล่อยด้วยนะคะ เขามาเอง
เขาเขาเขามีมาในดินนี่แหละเขามีมาในในขี้วัวนี่มันจะมีพวกขี้ไส้เดือนอยู่แล้ว
เขามาอยู่เอง อืม
แบบมักปีหนึ่งน่ะที่ดิไส้เดือนมันจะมาอยู่ในในในปุ๋ยมักนี่หลายพอเองเอามาเทลาดเลยนี่ ฉี่ไส้เดือนมันหรือว่าไข่มันหรืออะไรไม่รู้นะมันมาเกิดเป็นไส้เดือนเต็มไปเลยเดี๋ยวเวลานั้นที่ถ่ายให้ดูอีกทีตอนฝืนน่ะตอนเจ็บเซ็ตเจ็บพักเส้นเมื่อที่คุดฝืนให้ดูเลยไส้เดือนหยาบหยาบดิ ไส้เดือนมากเลย ก็เลยดีใจอยู่ ที่มันไม่ต้องที่ต่อไปนี่กิไม่ต้องใช้ปุ๋ยแล้ว
อืม
ต่อไปนี่แหละรอบนี่กิไม่ใส่ปุ๋ยเลยนี่รอบ กีกิลองใส่แต่ขี้วัวดูพอดูจีงามเป็นไรแล้วก็ดูรสชาติที่อร่อยแค่ไหนก็จะได้ลอง
อืม อืม แปลง แปลงนี้ กี่ต้นนะแม่ถาดนั้นน่ะ
ทานนี่ร้อย
อ๋อ หนึ่งร้อยต้น
ร้อยกว่าหน่อยๆ
อืม นี่นะคะ ร้อย หนึ่งร้อย นิดๆนะคะ ก็จะได้แปลงยาวประมาณนี้
ปลูกไม่มากก็ได้กิน
แปลงไม่ใหญ่เนาะ แม่ปลูกเป็นแปลงเล็กๆทำเอง
นี่มันเป็นสีอื่นอีกนี่
อืม
เป็นตัวอื่น
ก็ไม่ค่อยมีหญ้านะคะ ปลูก
ไม่มีดอกเพราะว่า
ที่พื้นดินเลยไม่ได้ยกแค่ก็ใช้ได้นะ ไม่มีหญ้านะ
ฝุ่นปุ๋ยมักนี่มันไม่มี
อืม
เอเม็ดเม็ดพืชน่ะมันมันตายไปแล้วมันไม่มีไม่งอก
เนี่ยค่ะ ก็ได้ผลนะคะ ปลูกที่ที่พื้นดินเลยอ่ะ ไม่ไม่ต้องยกแค่ ก็ใช้ได้อยู่นะคะ เนี่ย อย่างที่แม่ปลูกก็ได้ผล
ก็นี่ไง
แปลงข้างหน้าตรงโน้นนะคะ เนี่ย พร้อมตัด
นี่ได้ได้ประมาณยี่สิบวันเลยเด้นี่
อาทิตย์หน้าคือพร้อมตัดแล้ว ใช่ไหมแม่
ฮะ
อาทิตย์หน้าพร้อมตัดแล้วใช่ไหม
ใช่มันได้ยี่สิบวันเลยนี่เหลืออีกห้าวันก็ตัดแล้ว
อืม อืม
ยี่สิบห้าวันไปถึงสามสิบวันเกี่ยอร่อยมาก
อ่ะ แปลงนี้เป็นคอสนะคะ แม่กำลังปลูก ใกล้เสร็จแล้วเนาะแป๊บเดียวเอง ที่มาของการปลูกเอง ก็คือไปศึกษาดูงานที่อบต อบตอะไรนะแม่ที่เขาจัด
อบตนนยอเขาพาไปวังน้ำเขียว
อ๋ออบตตำบลนนยอนะคะ เขาพาไปดูงานที่วังน้ำเขียวมา แม่เขาก็เลย
แม่ได้ไปกินน่ะ
ติดใจ
ไปกินดูแล้วมันอร่อยมากทำไมกินได้เนาะทำไมกินได้ก็ก็นอนทำไมกินได้กินทุกวันเนาะว่ะ
อ่า <laughs>
ก็เลย พยายาม ติดต่อหาก่อนอยากปลูกนั่นแหละเลยก็เลยลองมาปลูกดูพอมันปลูกดูก็เออได้ผล รสชาติก็อร่อยพอเท่าก็เข้านั่นแหละตอนแรกๆอาจจะไม่เท่าแต่รอบนี้เท่าเลยกินดูแล้ว
อืม
รสชาติ
รสชาติหวานกรอบเหมือนเขาเลยเนาะ
กรอบเหมือนเขาเลย เขาก็บอกว่าใส่ขี้หมูขี้วัวมัก
อืม
กระสุนเรียนรู้เขาน่ะ
อ่า
เขาบอกมาก็เลยลองมาทำดูเลยอร่อยจริงๆนั่นแหละ เอาไปขายอบตอบตติดใจเลยบอกว่าอร่อย
อืม
<laughs> พนักงานอบตสั่งอีกเลย
อืม
พี่น้องอยากกินก็มาแวะเยี่ยม ซื้อเรื่องแถมเรื่องไปได้เลยมาได้เลย
ให้มาที่ไหนล่ะแม่บอก
มาที่
พิบอกพิกัดหน่อยค่ะ
หมู่สิบ ตำบลนนยอ ตรงขามโรงไฟฟ้า สถานีไฟฟ้าตรงขามนี่
อ่า หมู่สิบตำบลนนยอ
ใช่มี
อำเภอชุมพวงเราเนี่ยแหละเนาะอำเภอชุมพวงเราเนี่ยแหละค่ะ
มีแบ่งมีแบ่งปันตลอดเลยนะแม่ปลูกตลอดหมุนไปหมุนมา
อ่า นี่ละมั้งที่แม่บอกว่าชอบที่สุดเนี่ย คอสเนี่ย
คอสแม่ชอบแม่ว่าอร่อยมากแล้วแต่คนชอบ บางคนก็ชอบเลดโอ๊ก
อ่า
เนี่ยสวยนี่
เรดโอ๊คใช่ไหมแดงๆนั่น
สวยเหมือนดอกไม้ปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้
<laughs>
ใส่ใส่ถุงดำนะปลูกแล้วก็ไว้เป็นไม้ประดับก็บ้านเลยก็ได้
อืมกินได้ด้วยนะ
แต่มีมีบริเวณหน่อยๆนะ แนะนำให้ เนื้อที่บ้านที่บริเวณมันนิดเดียวก็เออปลูกใส่ถุงดำปลูกเป็นไม้ประดับ กินได้ด้วย
แล้วอันไหนโตเร็วสุดละแม่
อะไรล่ะ
อันไหนโตเร็วสุดคอสใช่ไหมที่แบบ
คอสคอสโตเร็ว
อืม
ปลูกง่ายอร่อยด้วยคอสแม่ชอบคอส
ยี่สิบวัน
ยี่สิบห้าวันไป
ยี่สิบห้าวัน
อ่า
ถ้าในกลุ่มที่ปลูกพร้อมกันนี่คือ คอส คอสใช่ไหมที่ว่าแม่ว่าโตเร็วสุดเลย
พอโตเร็ว เขาจะกรอบ
กินกับ หมูย่างเนาะ กินกับเนื้อย่าง หมูย่าง กินกับปลาเผานะคะ อร่อย
ไก่ก็ร้อยเมทำง่ายๆเมียพริกผัด พริกหมู
ปลูกแป๊บเดียวเลย
พริกปลากระป๋อง ได้หมด
ก็ดู จากวิธีที่แม่พาปลูกแล้วก็ไม่ยากนะคะ
ไม่ยากดอก
ก็ดูดูแล้วก็ลอง ฝึกทำนะคะ ลองทำดูค่ะ เริ่มจากเล็กๆก่อนก็ได้ เริ่มจากนิดเดียวนะคะ ปลูกลงไปเนี่ย หลังจากที่เอาต้นกล้าลงดินไปแล้วแค่ประมาณ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบห้า วันนะคะ ก็สามารถเก็บกินได้แล้ว เพราะว่าต้นกล้านี่คือเขาอายุได้ประมาณ สิบ สิบห้าถึงสิบแปด วันแล้วนะคะ ต้นกล้าเนี่ย แล้วก็เอามาลงดินอีก รวมระยะเวลาตั้งแต่เพาะเม็ดกล้าจนเก็บเกี่ยวเนาะแม่เนาะ จนตัดกินเนี่ยค่ะ ก็ประมาณ สี่สิบห้า วัน ประมาณ สี่สิบห้า วัน ก็เป็นต้นกล้าไปแล้วประมาณ สิบแปด วัน เอาลงดินอีก ยี่สิบ ถึง ยี่สิบห้า วันก็ สี่สิบห้า วันพอดีค่ะ
ปลูกปลูกกระดินรสชาติอร่อยกว่าปลูกโฟม ปลูกปลูกใส่ดินใส่ใส่ปุ๋ยนี่ใส่ปุ๋ยมากรสชาติที่อร่อยกว่าปลูกในน้ำปลูกในโฟม
อืม อืม
รสชาติดีกว่ากัน มันที่มีรสชาติดีกว่ามากเลย คนกินไข่กับพูดอย่างนี้กันทุกคนแหละ
อ่า ลูกค้าใช่ไหม
ค่ะ
เสียงตอบรับจากลูกค้าเขาบอกมา <laughs> นี่แค่จะปลูกไว้กินนะนี่ ยังมีลูกค้าแล้วเลย
<laughs> นี่ลูกค้าเจน ทางอบตทางที่ทำราชการน่ะเขาจะเอาบางคนเอาสามถุงเลยนะ แม่ขายต้นละสิบบาทแม่ที่ใส่ถุงไปถุงละสามต้นก็สามสิบบาท
อ่า
บางคนรวบสามถุงเลย
อ่า
เขาบอกอร่อยมาก
<laughs> มันก็ มันก็ ปลูกยากไหมแม่ แม่ว่าปลูกยากไหม
แม่ว่าไม่ยากนะเพราะว่าแม่ชอบทำเกษตรอยู่แล้ว แม่ชอบปลูกผักน่ะก็เลยว่ามันไม่ยาก แต่ถ้าคนไม่เคยปลูกก็ฮัดถือว่าปลูกดอกไม้ไว้ชมไว้เชย มันก็ไม่ยาก ถือว่าตัวเองปลูกดอกไม้
อืม
ไม่ดอกไม้อะไรไว้ประดับถือว่าปลูกไม้ไว้ประดับ
นี่คอสนะคะ ที่แม่กำลังปลูก เขาปลูกลงดินไปแบบนี้นะคะ ดินก็ฟูฟูเนาะแม่เนาะ
มีแต่ขี้วัวเนาะ
ดินฟูดีจังเลย
ใส่ขี้วัวหลายๆไม่ต้องยงดอก ปลูกจนถึงวันตัดก็ไม่ต้องยง
ไม่ต้องพรวนดินน่ะเหรอ
อืมเสดียนมันยงให้
<laughs> อ๋อแม่บอกไม่ต้องพรวนดินเลยไส้เดือนพรวนดินให้เรียบร้อย
เสดียนมันพรวนให้เรียบร้อย
<laughs>
มันใส่ปุ๋ยให้พร้อม
ค่ะก็ใครที่สนใจนะคะอยากจะลองปลูกหรือว่าอยากจะมาดูนะคะก็ ติดต่อมาได้นะคะ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดไว้ใต้คลิปให้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ เท่านี้ก่อนนะคะ